หาพี่เบนพี่เบนไปไหน เบน
สนใจไหมสนใจเพิ่น
เซเว่นไปไหน ไปหานางย่าป่ะลูก หานางย่าเหรอ ฮะ มื้อนี้พาหมามานำพี่น้อง ไปหานางอังย่าก่อนคิดฮอดอังย่าแล้ว เอฟ ซี นำหาแล้ว แม่นบ่
หลายมือแล้วเป็นไรบุ
อันผมสิไปหาน้าอังย่าครับ ฮะ
สองทาง
สองทาง <laughs> ใกล้ฮอดแล้วครับผม เอฟ ซี ครับถ่ายในเด้อครับเด้อ ถ่ายในเด้อครับพ่อกับแม่กำลังขับไปหาอังย่าครับผม กอกน้ำเพิ่นเฮียนโอ้เพิ่นแจ้งมาเพิ่นเพิ่นอันนั้นได้ตู้เย็นลูกชายเพิ่นเอามาใส่เพิ่นเอาเปิดตู้เย็นเมืองส่ง ลูกชายเพิ่นน้องกายลูกชายใหญ่เพิ่น ลูกชายใหญ่เพิ่นเอาตู้เย็นมาให้กอกน้ำเพิ่นตั้งเฮียนแท้อังย่าไปเบิ่งไปเบิ่งตู้เย็นไหมเฮา
ตู้เย็นใส่เพิ่นเลยว่าให้ข่อยใส่วันนะใส่
โอ้ เออก็อันน่ะ
สองร้อย
เออเป็นใส่รถเจ้าของมีเครื่องใหม่อยู่
สี่ร้อยสี่ร้อย
ใส่เบิ่งให้เบิ่งหน้าเด้อ
รอไป
รอคักเอ๊บอกไว้เสยผมร่วงพุ่นน่ะเขียนคิ้วเด้อค่ะค่ะบ่ฮ้อนก็บ่แม่สามสิบหก สามสิบเจ็ดองศาใส่เสื้อแหม
บอกปิดก็วายนิดนึง
มันบ่แม่นความผู้ให้ความผู้ให้ มันฮ้อน ไปหาถอดเสื้อ สามสิบหก สามสิบเจ็ดองศานี่ไม่ใช่เสื้อปานมาหน้าหนาวแม่งเงึดไหล
โอเค
คุณน่ะ
my sister
ใจเธอว่าน้องสาวใช้เขียนคิ้ว
no my for me to pick
ทาปากพร้อมโอ้ยมาหาตะจกกันอยู่นี่ ไปถอดเสื้อไปหาอาบน้ำ ฮ้อน
มาละอ่ะเป็นมาเก่าจะว่ากันเด้อ
<laughs> คือไปเก่าอัน อันเอาพาลงมาอาบน้ำ ห้วยอาบรวดลงไปบ่เอื้อเย็นไหมแท้ คือว่าได้ตู้เย็นไหมแท้ผู้ใดมานอนเนี่ย บ่นี่แม่เห็นที่นอนนี่แม่ โอ้นี่บ่ตู้เย็นไหมโอ้ อีแม่มึงน้ำลูกเฮียกู
โอ้ยพี่จวม
โอ้ยได้ตู้เย็นไหมไหม มันจะได้ซื้อน้ำอัดหลอกอัดล้อมมาใส่ผุนบ่อังยา เนาะอังยาเนาะ นมเนิ่มมูเนียนเอาใส่ตู้เย็นเด้ออย่าไปไว้ในห้องเจ้าของเด้อมันเน่าได้ลูกมันบูดมีตู้เย็นไหมเอานมมาใส่ไว้เจ้าของกินผู้เดียวใส่ผู้เดียว
มีสินหมดตารางนะ
เอาเฮียนเจ้าของมาถามเอื้อย
เอาปิดใช่ไหม
กสิปิดนี่ล่ะค่ะหญิง โอ้ยฮ้อนอีหลีทั้งเฮียนทั้งฮ้อนตัวอังย่า ฮ้อนฮ้อน บ่มีนมไปสิไปแช่ให้ กันได้นมมาแช่ตู้ไว้เพิ่นมักเสียนั่นเด้ต้องหาก่อน จังเสียเน่านี่กินเน่าอยู่นี่ บ่รักแรงเฮียงเด้อเนี่ยมื้อเนี่ย อากาศมันร้อนบ่เหรอ
นั่นน่ะพี่อ้าย
อากาศมันร้อนบ่เหรอ
ยืนยืนเดี๋ยวเด้อ
กายกระดาษทิชชู่ในรถมีไหมห้องน้ำแล้วพี่น้อง พี่จุ๋มขอเคลียร์ถุงนี้ก่อนเหม็นอยู่นี่แหละอีหยังสักอย่างเหม็นหูแต่ว่าเหม็นไม่รู้อีหยัง เหม็นมากกับมันสากศพเลย โอ้ย ขยะอยู่ไหน สิไปเทเบิ่งได้ว่ามีอย่างนี้นี่ พ่อ เบิ่งจุ่มดู ว่าคืออะไรเหม็นมาก มันเหม็นมีกลิ่นเหม็นนี่
นี่พ่อจะกล้าดูได้เลย
ไม่ไม่ไปเทขยะตรงนู้นพ่อ
หึ
บ้านนักกี้ก็ได้ มันจะได้ไม่เห็น ไปเร็วๆแล้วมันอ่านที่ห้องน้ำ
โอ้จะไปเห็นหน้าบ้านเขาบอก
เออทางขยะ พิสูจน์หลักฐานอยู่
เปิดตาออกเลย
จานมาเปิดไฟลุงดู บ่รู้ว่าอีหยังแต่ว่าป้าเหม็นแห้ง เบิ่งดูว่ามันมีแนวไปจ้ะ
เรื่องห้องเหรอ
อืม เศษอาหารมัน
เดี๋ยวราคาหนึ่ง
โอ้ยใครคุณอ่ะโอ้ย เอาแก้วจานจานแก้วขาวออกมาแก้วขาวเป็นประเด็น นี่ใบขาวนั่น โอ้ยเหม็นเหม็นพุ่นดาซากจนมันเป็นหนอนแหมว่าบ่มีแล้วปะนี่ ว่าหาบ่เห็นเขาได้หาเห็นให้จักบาท
โอ้โอ้นี่
น่ะ
โอ้อีอังยา
<laughs>
อีอังยาพาเพลิน
เสียงหลายจนจื้อบ่ได้จนหาบ่พ้อเตี่ย เห็นไปล่ะ
นี่มาไม่พอมี
เบิ่งแหน่หม่องเก็บก๋วยเตี๋ยวเพิ่น
ผู้ใดมองไม่เห็นอยู่
อ๋อเจ้าของเป็นผู้ถือมากกับที่ผู้ใดเจ้าของ
บัวเลย ข้อว่างไว้แม่ไปจุ่ม
มันบ่มีไผอังยาเธอสิไปโทษคนอื่นบ่ได้เพราะว่า
ปลาปลาเราไปกินนะจะมากิน
ลงมาเอาเอาลงมากินน้ำเลยตัว
บัว
ที่เดียว
มันสิอยากจะกิน ไปเราไปกินนะกัน เอาผู้ใดไปใช้ไว้
เจ้าของ <laughs> ก็เงืดหลายเงืดหลายเอ้ยเงืดหลาย
พ่อแม่ได้ไปจุ่มโอ้เบาบาปเขาหลาย
เอากันนี่ทั้งห้องเจ้าของบ่มีไผขึ้นไปคันเจ้าของเป็นผู้เสี่ยงไผสิเสี่ยง
ไม่ได้เสียเส้นที่ได้ไปไว้ทั่วที่ทั่วเด้อ
เพิ่นไปเสี่ยงไม่ได้ถุงใหญ่อันห้อยไว้ข้างฝาแหม
บัวแม่งควายไม่ยังนะตำม่วง น้ำม่วงว่ะ
เนี่ยแล้วกินส้ม
กินส้มว่ะ
ครับ
มือไก่
ได้แค่ท้องไหมล่ะ
แพ้ท้องแพ้เมียบ่
ไม่อัน
อ่าแค่ท้องไหม
ไม่น้องหมิวใส่น้องดิ
เอาพี่ท้องน้ำข่อยพี่
เบิ่งไอ้ตะ
ไอ้ท้องน้ำเมียหน่อยนะ
นี่เด่น
ท้องน้ำตัวที่จัน
แม่เจ้าก็เบิ่งท้องข่อยได้เป็นหยังยาย
เบิ่งเนี่ย เลขาแอดมิน
ท้องน้ำข่อย
แอดมินเพจ แม่นแม่จัน
นั่งดีๆผมจะว่าแซ่บละ
นั่งดีๆ มามามาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินส้มกินส้ม
ป้าดเป็นเสียบนี่แต่มึง
บ่มีล่ะบ่มีบ่มี
นั่นเลยเขาใส่มะเขือขึ้น
บ่มีแหมสูตรใดล่ะ
สุดอันยาก
โอ้ขี้เดียดส่งตัวนี้เว้ย
สูตร
คอก็ว่าให้
โอ้มันก็สีซ้ำกันใช่ไหม
คอก็ว่าให้เด้อ
เคลียร์หาหยังล่ะเคลียร์หาลูกชิ้นติตัวนี้
เสียหาบ่คุยขึ้น
สูตรอันสูตรบันเสียงมันเป็นสูตรหัวหน้าไทยดอก
บอก
อืม
ปากไม่ลึบนะคะแต่คิ้วลึบค่ะ
เอาคือบ่ยำ อันนี้คือบ่ยำเพิ่นเอาเข้าปากแล้วเพิ่นลึดเลยแหม
รุ่นกว่าลิเลียลิเลียลึดเลย
เนี่ย
อุ้ย
เขากินน้องม่วงแบบนี้แหละเขาไม่ยำดัง
มันเป็นยำดอกมันสุ่มเช็ดเขียว
เอาเหรอ
พี่โจมบ้านเดี๋ยวพายำบกม่วงน้อยก็ดอก
เอากระยำแล้วเนาะสูมันก็ฆ่าข้อตัวเนาะ
พี่สูเลยก็สูตรบันเสียงนี่แล้ว
ลิเลียลิเลียลิดเอามันค่อยกินได้
ไว้ น้ำลายแตก
มันสูตรสารคามดอก
พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มาเลยพี่น้องอีตำบกม่วงพี่น้อง
น้องเอ้ย
อย่าน้ำลายไหลน้ำเด้อ
ผู้ใดต่ำผู้ใดต่ำ
บ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บเป็นนี่แหละ
ตอนนี้อากาศอุณหภูมิประมาณสามสิบเจ็ดองศาได้ก็บกม่วงเผ็ดๆคิดเอาโลด
ตัวไปตัวมาแบบมือแรง
ตัวไผ่ตัวพันเนอะของน้ำ
มาเด้อพี่น้องพี่น้องแมว
แซ่บอยู่
แซ่บหลาย
กินไว้นี่พ่อ
ไอ้ข่อยผมแพ้ท้องเนี่ยน่ะ
พี่น้อง
เอานี่แม่ท้องเนี่ย
ไม่น้องหมิวสิได้น้องติ
อืม
น้องจันนี่แหละท้อง ลูกคนที่แปด
<laughs> น้องจัน
มื้อนี้นิ้งว่าสิมาหาให้มาบ่นี่ ผู้สาวสิมาหาได้มื้ออื่น
โอเค
โอเคแล้วแต่งตัวรอๆเด้อ
ยันแต่บ่ใจละนิ่งเลย
อื ม รอถ่ายนิ้งเด้อ
อ้ายดีใจเด้มีผู้สาวโซบ้านนี่โอ้
อืม
ไล่โฟนบ่ไอ้
มึงเหงื่อย่าง
เนื้อเสีย
เปียกบ่ล่ะไอ้เปียกบ่ล่ะกันให้แล้วกัน
เหงื่อ แล้วบางพี่ไก่
แซ่บหลาย
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเลย อย่าน้ำลายไหลน้ำเด้อ
สานี้จะม่วงก็อ้ายละ
เพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นผู้สาวบอกให้ฟังว่าผู้สาวสิมาหามื้ออื่น
มาได้ที่รัก
เป็นน่ะ เอาแท้ติ
มันก็เสียบเส้นดูแถวเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็มักเสียบเนาะ
<laughs> ซอยซอยอยู่เว้ย
ซอยซอยหอยจี สาเนียง
มื้ออื่นซื้อหยังมาเฮ็ดกินเด้เนาะ
ขึ้นฮอดเด้อ
เพิ่นน่ะอืมไม่สิบอก
อ้อมหอย
กินน้ำม่วงก็อ้ายละนิ่งคนสวย
อืม
และเซ็กซี่
เดี๋ยวกันไอ้มื้อแรงฝนตกอาจจะไปไต่ไต่อึ่งใหม่เด้อ เก็บต้มมือกินข้าวมือนะ
ใส่ใบมะขามอ่อน
กินบ่เป็น บ่บาปก็หลาย
ป๊า ดโถพี่น้องจ๋า
แอวก็บ่ให้ก็เลือกกินอยู่
เอาใบนั้นไม่กินเก่งมา
เขาบ่กินทั่วทีบดอก
พวกเทียบจังไดเขากินกันเบิดบ้านเบิดเมืองนะต้มเมืองน่ะ
เป็นเมียง
บัว ขี้เหร่แต่เลือกครับ
เบ
อืม
ยคักบ่
อาหารย่างได้หรือเรื่อง
ปาดมันเข้าเดียว เฮ็ดโพด
อายะ อายะ เอฟ ซี ถามว่าอั่นอังยามักสาวหยังอันคือใส่สูงขาสั้นปันอันอันเปรี้ยวกว่าผู้สาวอีกซั่น
มักสาวจันนี่ล่ะ
เอาคือว่ามื้อว่ามักสาวหนิง
ก็มักสาวหนิงนั่นล่ะสาวหนิงบ่มาเด้
เอาโอ้มื้อนี้สาวจันมากเลยมักสาวจัน
บ่บ่มักดอก
<laughs>
บ่ว่ากะยามากลูกเจ็ดคนหมดนี่ล่ะ เท่ากับร่วมกัน
งามก็บ่สู้สาวหนิง
อันนี้เจ็ดคนเจ้าสองคนเก้าคนพอดี
อืม
ลูกน้ำกัน
ปลา อืม
บ่เชื่อหรอกจัน เจ็ดจังได๋เด้
<laughs> ก็
เก็บเนาะ
ก็เจ็ดคนละลูกข่อยแม่
อะแม่นอยู่ว่ะ
แม่นตัว
เอาให้งึด
เจ้าจะได้เงินตอนนี้ล่ะ
ไว้ไก่
อืม
ฮะ
แร่
ฮะ
พุ่ม
แห้ว
แห้ว
แฮวเกด
เข่า
เกดดี้
เกดี้เข่า
ไพ
ไผ่เสือ
ไทเกอร์
ไทเกอร์
อืมเจ็ดตัวบัง
อึ้งครับ
อืมเจ็ดตัวมัน
ไป
อึ้งครับ
อีนี่เนี่ย
ลูกน้ำบักยกน่ะสามคน
อืม
ลูกกับอัน ผัวใหม่อีกสี่คน
อืม
ครับ
เพิ่นกำลังตาวเรื่องเพิ่มเก่ากันอยู่เพิ่น
ว่าแต่มวนได้มีผัวเก่าผัวใหม่เว้าอย่าเว้าหลายกูน้ำลายเหยมีผ่าบ่ขอเซ็นน้ำลาย